เขาให้แค่นั้นค่ะ
นับแค่นั้นครับห้ามนับเกิน
เขาบอกเยอะไม่ได้ค่ะ
ผมรู้เหตุผลแล้วที่นับ1 2 3เขาไปแอบดูกบมันกระโดดน้ำ แล้วมันตั้งค่าอยู่1
<laughs>
2
นี่ครับบรรยากาศครับจบถ่ายภาพหมู่รวมกันเรียบร้อยครับครับ วันนี้ก็จบแค่นี้เพียงแค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เราก็จะทำคลิปแบบนี้ให้กับ FC ได้เห็นในที่สนใจเรื่องสายมูโดยเฉพาะวันนี้ครับ จบภารกิจเรียบร้อยครับ บรรยากาศครับเบื้องหลังครับ นี่คือเรือนเท ล็อกหน้าทองนะครับ เราเบื้องหลังเก็บตกครับนี่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปเก็บตกนะครับคลิปเบื้องหลังนะครับ แต่ละตำหนักนะครับ
ไม่หลุดค่ะ หนึ่งสอง
นี่อาจารย์เฉลิมนะครับ
ไปค่ะ
โอ้12อรหันต์ครับวันนี้
เอาสามก่อนไหมคะ
6 ล็อกซิวครบเลยครับวันนี้
ขอโทษขยับซ้ายขยับขวานิดนึง ขวาเยอะไปอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์ท็อปเข้าไม่ได้
ได้ อาจารย์เดี๋ยวโอเคค่ะอาจารย์ไม่ต้องหยดตามสิ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ทีนี้ขออนุญาตอาจารย์ช่วยสลับ
อาจารย์ก็ฝั่ง
หนึ่งหันมาค่ะหนึ่งสอง อาจารย์ท็อปอย่าล้วงกระเป๋า หนึ่งสอง ไม่ได้ดูนะคะอย่าล้วง ไป หนึ่งสอง
นี่เบื้องหลังครับนี่ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับพร้อมกันครับนี่ครับ เราไปเก็บตกครับเราชอบเก็บตก
เราไม่ได้ดูนะแต่ห้ามล้วงกระเป๋า
เอาพันผมคืน
<laughs> นี่ครับฮวงจุ้ยครับ นี่ครับ รับดูดวงฮวงจุ้ยนี่ครับ
ถ้าตีกันไปจัก30 ปีที่แล้ว
ขออนุญาตนะครับแขกผู้มีเกียรติท่านใด
สีจากฟิล์มน้ำมัน
โอ้ยเป็นหมื่นๆครับ
เสริมดวงนะครับ
ถ้าเป็นสมัยเก่าก็ใช้ฟิล์มมาเป็นหมื่นๆม้วนแล้วเนี่ย
ไปให้ท่านอาจารย์เก่งกาจนะครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวท่านจะทำพิธีให้นะครับเราไม่ต้องไปนั่ง
นี่เรามาตามเซียนมานี่ครับนี่ครับ
นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญครับทุกท่านครับ พิธีนี้นะครับ อาจารย์ผมก็ทำนะครับ เพราะว่าอาจารย์ผมก็จะเจริญพระพุทธมนต์ให้แล้วเป็นการบูชาดวงเรานะครับทำให้เราดวงเราดีขึ้นนะครับ เรียนเชิญนะครับ ส่งรายชื่อกับให้กับอาจารย์เก่งนะครับ เป็นการเจริญพระพุทธมนต์ที่ดีมากนะครับ พระอาจารย์วิเชียรจันทสาโรนะครับแล้วท่านก็จะทำสวดบทลักษณะคล้ายคลึงกันกับท่านอาจารย์เก่งครับ ใครที่ทำพิธีนี้จะดีมากเลยนะครับ ขอเรียนเชิญครับทุกท่านครับ
นี่ครับเรามาดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบคลิปนี้ที่ตรงนี้นะครับ ที่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าป้ายท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ครับ ทางเข้า นี่แหละครับ สวยงามอลังการครับใหญ่มากครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณลำไยพระสมเด็จนะครับ สวัสดีครับ